สวัสดีครับผมช่างตามคลองโยงนะครับวันนี้ก็มีผลงานนะครับ ไม้มะลินะครับมาให้ได้รับชมกันนะครับ ตัวแรกอ่าเป็นงานของ พี่อะไรผมจำชื่อไม่ได้ครับเป็นอ่าคนไทยอยู่ที่อ่าทำงานอยู่อิสราเอลนะครับ นี่เขาสั่งมาก็นานพอสมควรนะครับ เป็นงานพานท้ายไม้มะลินะครับ ทำสี่ด้านนะครับ ตัวไม้มะลิก็จะเป็นสีนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นทำกันเงาด้านนะครับ แกะลาย checker นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับของรุ่นไม้มะลินะครับ checker กระโจมมือนะครับ ที่คอกงไกนะครับผูกกวิน ประมาณนี้นะครับ สี่ด้านก็มันจะมองเนียนๆตาหน่อยครับแต่ว่ามันเป็นรอยง่ายนะครับ ร่องทองเหลืองนะครับหกมิลนะครับไกเซฟนะครับปีก roller นะครับ ตัวนี้ชักอยู่ที่แปดสิบห้านะครับ อันนี้เขาส่งกลับไปบ้านนะครับ ตัวที่สองเป็นงานของพี่ณรงค์นะครับ ตัวนี้เป็นงานของพี่ณรงค์นะครับ เป็นท็อปเหมือนกันครับ step เดียวกันนะครับ checker นะครับ หูกวินโก่งไกลท็อปนะครับรางทองเหลือง ตัวนี้ชักอยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับรางเมตรห้าสิบนะครับ ปีก roller นะครับห้าสิบเซนนะครับใส่ยางคู่นอกเสริมได้สองคู่นะครับ ประมาณนี้นะครับของพี่ณรงค์นะครับ รอคอยมานานครับตัวนี้ ตัวที่สามนะครับไม้มะลิเช่นกันครับ ตัวนี้เป็นลูกค้าทาง Facebook นะครับตัวท็อปเหมือนกันนะครับ อยู่อยุธยานะครับตัวนี้ checker นะครับ โป่งไกลนะครับ step เดียวกันทั้งหมดครับไม้มะลิ เป็นงานท็อปหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะใส่เป็น auto safe นะครับตัวนี้ที่ล็อกกระบอกนะครับ รางทองเหลืองนะครับชักอ่าแปดสิบห้านะครับมารางเมตรสี่สิบ ตัวนี้เลี้ยงกระโจมมือยาวหน่อยนะครับ เป็นท้ายสั้นนะครับตัวนี้ ยกง่ายนะครับ เวลาเจอปลาก็นะครับเวลายกมันไม่ติดจักรแร้นะครับ พอดีสายตานะครับ ตัวที่สี่ก็ไม้มะลิเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ สเต็ปเดียวกันทั้งหมดครับ ตัวนี้ส่งลงใต้นะครับถ้าจำไม่ผิด ร่องทองเหลืองนะครับ เหมือนกันทุกตัวนะครับ ไม้มะลิชุดนี้เป็นงานท็อปทั้งหมดนะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งงานไม้มะลินะครับก็ต้องรอหน่อยครับเพราะว่าไม้มะลิเป็นไม้หายากนะครับ นี่ก็ไม้มะลินะครับตัวนี้ ร้อนครับ เหมือนกันนะครับสเต็ปเดียวกันทั้งหมดครับ ชักแปดห้านะครับ รางเมตรสี่สิบปีกสี่ห้าเซนนะครับ roller ชุดนี้ผมให้ลูกปืนหมดเลยนะครับ ขึ้นยางง่ายนะครับขึ้นยางนิ่ม ตัวสุดท้ายนะครับของชุดนี้นะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ กรงไกท็อปนะครับแกลาย checker ร่องไม้ธรรมดานะครับเมตรสี่สิบครับชักแปดสิบห้า สำหรับไม้ประดู่ผมทำเริ่มต้นอยู่ที่สามพันเก้านะครับแต่ถ้าเป็น step ตัวนี้ประมาณอ่า สี่พันกว่าบาทนะครับ สำหรับไม้มะลินะครับอ่าถ้าเป็นตัวท็อปนะครับราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับคนที่สงสัยในราคานะครับ ตัวนี้ สี่พัน กว่าบาทนะครับถ้า สามพันเก้าร้อย จะเป็นไกเซฟปีกค้างคาวนะครับรางไม้ธรรมดานะครับไม่แก่ลายนะครับ ก็ขอฝากนะครับพี่ๆนะนะครับที่ชื่นชอบนะครับในผลงานนะครับ ปืนยิงปลานะครับและพานท้ายนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สอง เจ็ดนะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สอง สาม หนึ่งนะครับก็ขอฝากไปด้วยครับขอบคุณครับ